สวัสดี เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อน สวัสดีค่ะ พบกับช่องเย้น้องพาเลาะอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้จะพามานี่ค่ะ
ศาลาแก้วกู่
ศาลาแก้วกูกันนะคะ ซึ่งเป็นเหมือนมันเป็นประวัติศาสตร์อะค่ะ มันแบบ เป็น ในยุคที่ว่าเหมือนเป็นสงสงครามโลกปะเขาเรียก
ประมาณนั้นแหละ
แบบสร้าง
เหมือนมีประวัติอะ
สร้างมานานแล้วเนาะ
ใช่
เออ
อืมแล้วก็มี ไหว้พระด้วยนะข้างใน
ใช่ค่ะ
มีให้อาหารปลาด้วยค่ะ
ไปเข้าไปชมกัน
บัตรเท่าไหร่คะ
บัตรยี่สิบค่ะ สองคนสี่สิบไป
ไปค่ะ
เผื่อเพื่อนๆจะมา
ไปเลย
นี่ทางเข้าค่ะทางเข้า
นี่นะคะ
เข้าไปได้ เริ่มจากจุดไหนกัน
จุดนี้นะ เอาไปห้องนู้นก่อนเหรอ
นี่แล้วก็ออกทางนี้
เออวนๆก็ได้ นี่นะคะทุกคน เป็นเหมือน มีประวัติทุกอย่างเลยอะ
ใช่ค่ะ นี่เห็นไหม
เนี่ยค่ะ
มันสร้างพศสองห้าสี่หก อ๋อบูรณะเสร็จยี่สิบอ๋อ อันนี้คือบูรณะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า สร้างตั้งแต่พศเท่าไหร่ ไปค่ะนี่บรรยากาศบรรยากาศ วันนี้พามาศึกษา เอ่อประวัติศาสตร์ไทย แถบ แถบฝั่งฝั่งนี้เขาเรียกว่าฝั่ง ฝั่งโขงฝั่งลาวเนาะ
อืม
เนี่ยดูนี้ดิ
โอ้ อันนี้นะคะทุกคน
ว้า
มีเยอะนะคะ เนาะ
ใช่อะไรเลย
มีแบบแต่ละอันก็มี ไอ ประวัติให้อ่านด้วย เขาเขียนไว้ให้หมดเลย
อันนี้เทวาลัย อันนี้พระอะไรอะ
เทวาลัยปางนี้
กามเทพ อ๋อกามเทพ
ใช่กามเทพ
กามเทพ
เอามันยาวไปถึงนู่นเลยเหรอ
เต่า เต่าเก กิมอู อะไร
กิมอู
เออไหนอะเต่าเนี่ยเหรอเต่า ใช่เต่า
ไม่แน่ใจ อืม
อึ้งอึ้งมันอึ้งจริง
อึ่งอืม มันจะอึ่งนะ ดูจากรูป
มีเสียงไก่ด้วย
จริงเหรอ
จริง
โอ้ยอย่ามาล้อเล่นได้ไหมเนี่ย <laughs>
จริง นี้ก็พระพุทธรูปเนาะ
อืม
เดี๋ยวจะพา ปราสาทไปอย่างเงี้ย อ่ะเดี๋ยวจะพาเข้าไปข้างในทางนู้นโซนนู้น ตรงนู้นอ่ะมีลอดแบบสะเดาะเคราะห์ด้วยเราจะไปดูกัน
จริงเหรอ
เราจะไปลอดสะเดาะเคราะห์
เรามีเคราะห์ใช่ไหม <laughs> นี่นะคะ เราก็จะลอดตรงนี้
มาถึงตรงเทวลิง คือคุณพระบิดา ก็คือมันจะเป็นเหมือนกับ เหมือนเป็นอ่าอธิบายเกี่ยวกับว่า ความเป็นมา คือถ้าใครทำกับบิดามารดาแบบนี้แบบนี้แล้วมันจะเป็นแบบนั้นแบบนี้เหมือนเป็น เป็นรูปแบบรูปปั้นไว้อะ
อ่า
อืม แล้วเราก็จะมาลอดเข้าไป เพื่อเป็นสิริมงคลค่ะ ไป
ไปค่ะ
ไปกัน นี่เข้ามาก็ เจอมดลูก
ฮะ
<laughs> เจอมดลูก
ตกใจตอนแรก
ก็อุลังคทามดลูกเนาะเรียกว่ามดลูก นี่คือ วงกรรมวงเวียนหมุนเวียนสัตว์โลก แบบนี้ นี่คือ เทวทูตผู้ชี้ขาด <laughs> ก็ประมาณว่าเกิดมาก็ประมาณนี้ เนาะ นี่อะไร
เดี๋ยวนะ อันตรงกลางนี่คืออะไร
ไม่แน่ใจอะ
มันมีของแต่ละอันด้วยนะ
มีกรรมเป็นพราหมณ์ มีกรรมเป็นพราหมณ์ มีกรรมเป็นนักบาป
เทวาลัยบอก
อันนี้มีกรรมเป็นนักบาป
มีกรรม
นี่ไง
นี่ไงเจ๊ มีกรรมรักกันจึงได้มา อะไรมัวเมา แต่งงานกันเลยไม่เห็นแสงทองแสงธรรม ชีวิตอะไรวะ อันนี้ฉันสนใจ
อันนี้อันนี้มีกรรมเป็นพ่อค้าแม่ค้า
เอ้า
พาณิชย์ขายในร้าน
อืม มีบอกดีนะคะเนี่ย
มีกรรมเป็นพราหมณ์
ถ้าใครชอบแนวนี้เนาะ น่าจะ
นี่ นี่เลย มีกรรม
อันนี้เหมือนคู่รักนะ มีกรรมกอดกันด้วย
นี่อันนี้อันนี้พีคสุดเลย
อันนี้ มีอะไรนี่ อะไรอะ อ่านไม่ออก มันลบแล้วอะ
นี่
เขาบอกว่าให้เดินไปตามลูกศร
เราก็เดินตามนะมีกรรมเป็นคนจน
ชิบหายแล้วอันนี้น่าจะใช่ฉันละ
อันนี้พี่พูด
มีกรรมเป็นคนจนเนี่ย
มีหรือจนก็ไม่พ้นความตายนี่ชี้บอกแล้ว
เรียบร้อย
นี่ไง
ผู้เหนื่อยหน่าย
สงสาร ดวงใจทำ เดินนี้เลย ในที่สุดก็ประมาณนี้ค่ะ
อยู่ตรงนี้อยู่ดีนะคะ ในที่สุด
ว้าวก็
เหมือนเขาจะสื่อว่า
เสร็จแล้ว
เหมือนเขาจะสื่อว่าแบบ
ไปต่อ
แบบว่าอะไรนะ ยังไงก็ตายอยู่ดีอย่างงี้ป่ะ
ประมาณนี้ ไปไปต่อ
ว้าว คุณนก ไปแล้ว อันนี้เราก็มาทะลุตรงนี้แล้วนะคะ เชิญชมป่า ใหญ่ด้วย มีห้องน้ำตรงนี้ด้วย ซื้อขนมปังอยู่นะคะ
ซื้ออาหาร
เอาขนมปังนะ
ห่อร้อยบาทแถมเม็ดให้โลด
เอาขนมปัง
อุ้ยล่นไปแล้วไหมเห็นปะ
เห็น
สองใบดิ
ฮะเออนี่ใบหนึ่งอยู่ตั้งตัง เอาอย่างแน่ล่ะนี่
เอาขนมปังอันนึงอันนี้สอง
เออเป็นเป็นสี่สิบห้าเนาะ
จะ ไปก่อนแล้วค่อยไปต่อ มืดไหมเนี่ย มืดเนี่ย
ไม่นะ ปะน้ำขึ้นตัวนี้ ตอนเรามายังไงเนี่ย เจ้าต้องระวังนะเจ๊
เธอจะ ระวังกล้องเธอ
ไม่ใช่
เธอจะถ่ายตรงเธอจะถ่ายตรงไหน
โอ้ นี่ตรงนี้ดีกว่า
ให้เธอเลือก
อืม
มาค่ะทุกคนมาให้อาหารปลากัน อุ้ย ระวังนะ
ทุกคนรอดูปลาใหญ่นะ โคตรใหญ่เลยอะ
โอ้ย
เอา ดูดิทุกคน ปลาโคตรใหญ่เลย ดูดูดู ว้าย โคตรเยอะด้วยนะคะ นี้เราก็ให้อาหารปลาเสร็จแล้ว
เราจะมาไหว้พระกันจ้ะ
แวะไหว้พระกันนะคะ ตรงนี้เขาให้
นี่ตรงศาลาแก้วกู
ศาลาแก้วปลูกนะคะทุกคน
อู้มีต้นกระบองเพชรตรงนั้นด้วยด่ะ
นะ เออ อู้เยอะด้วยนะ ตรงเนี้ยทุกคน
ชุดละสิบบาท
จ้า
สองชุด คุณนาย
อืม
เดี๋ยว
สาธุค่ะ
คนละชุดเนาะ
ใช่
ไม่จับเอาเลยจ้ะ
เอาสีอะไร สีเหลืองเนาะ
อ่าอ่าสีเหลืองก็ได้
ต้นกระบองเพชรน่ะมันปลูกไว้อย่างไร
เพิ่นขายก็ขายจ้ะ
อ๋อเอาไปขายข้างนอกคนเหรอ
ว่าพระเจ้าของมาเอาอยู่ใน
เราคนละสไตล์นะคะ คนหนึ่งดอกม่วงนะคะ ไปไหว้พระกัน หลังจากที่เราไหว้พระเสร็จแล้วนะคะทุกคน เราก็จะเดินชม ตะบองเพชร เขาเขา
มีแต่อันสวยๆเนาะ
เขาขายด้วยนะ เห็นว่า
ใช่ แต่เราน่าจะดูแลได้ไม่ดีพอ
ใช่ค่ะ ขนาด
เราก็เลยจะไม่ซื้อ
ขนาดดูแลตัวเองยังไม่รอดเลยนะคะ
อันนั้นคืออะไรมันรูปร่างแปลกๆ
เหมือนกันแหละมั้ง มันมีหลายแบบพันธุ์
สวยไหม
สวย สวยทุกอัน
ให้เพื่อนๆดูอย่าง
ดูละ
สำหรับคลิปนี้ก็พามาแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ มาชมประวัติศาสตร์
ศาลา อืม
ณที่ศาลาแก้วกู่ ถ้ายังไงชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะทุกคน
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย